แข่งแวนดีประจำเดือนกุมภาพันธ์นะครับผม
ชนะแล้ว
รอบสองนะครับผม บาร์ตี้เกตสี่เจอกับเมโลเดียเกตสี่เมโลเดียเริ่มก่อน
จั่วครับ
เออมามึงว่ารู้ได้ไงไม่รู้ต่อ
รู้ได้ไงไม่รู้
ใช่แล้วรู้ได้ไงว่าไม่โดนเลีย
ที่ส่งมามัน
เดิน
เขาบอกเขาแจ้งก่อนอะไร
แค่
จำไม่ได้
ใครนะ
ชนะ
ทิ้ง
น้องหน้าเหรอ
ทิ้งออเดอร์
โอเค อ่าเต๋าเจอพี่ภูลูก
สกิลวัตโซหนึ่ง
เอ้ยแล้วผมได้ไป
จั่วสอง
ใช่
เออมึงมามามึงมาเลย
แล้วก็
สกิลทู
ทิ้งออเดอร์หนึ่งใบ
อุ้ย
ผ่านเลย
เขาเดินจั่วครับ
ได้หมดได้หมด
ไร้จั่วครับ
นั่งตัวนู้นก่อนนะจะได้
แว่น
ไม่กะ
โค
ขี้พลัง
โอ้ยเหี้ยโคตร
เฮ้ยทำได้ดีเปิดมาก็มีขี้เลย
จั่วจั่วจั่ว
มาพี่เจอใครนะ พี่เจอเต่า
ทิ้ง
ฮะ
ดอ
เนี่ยพี่เจอเต่า
ไรสกิลหยิบออเดอร์กลับ
อ๋อไอ้เต่าแพ้
พี่ไม่รอดแน่
ผมไม่เยอะ เฟอร์รี่เอ้ย
ไอ้ยายเจอแต่ตัวเช็คโอเวอร์อะ
เฟอร์รี่
ตัวสีเ
แกดูตอนไหน
ไม่ชอบอ่ะ
ฟอร์รี่เยอะ
แล้ววันนี้เขาไม่ออก
โอเฟอร์รี่
เก้าแวน
คุณจะก็ผมเหรอ
สิบแวน
ถ้าวันนี้ยังไม่ออกพี่
ดูนะ
ลูกน้อง เชื่อใจไม่ได้ป่ะ
อันนี้ยี่สิบแวน
เอาเรื่องจริงเอาวันนี้ไม่ออก
ผ่านเลย
เฮ้ย
ไอ้สอง
อะไรคนอีสาน
เทคเขา
บอกแล้วเปลี่ยนแล้วไม่เอาลาบแล้วเบื่อ
เห็น
อ้าวเฮ้ย ผมไม่เกลียดนะครับ ยูทูบ ผมไม่เกลียดครับแชท
ไปเลย
อีกหนึ่งที
ลองเปลี่ยนแนว
ผ่าน
แต่ถ้าจะเลือกไป
เอ้ยทำไมตีเรียมกัก damage เหรอ
จะไม่มีปัญหาแค่เก็บรายการไปเลย
ไม่การ์ดกู เตือนไปเขาก็ปล่อยอยู่แล้ว
บัตเตียน
การไม่ได้เขาสองแดมแล้วเขามีเล่นแล้ว
อ๋อ
เด็กเฟอร์รี่ที่ไหน
เด็กคนนี้
ให้เลยเหรอขอบคุณนะ
โอ้ยไม่ก็ไม่เยอะ
มึงเล่นโดยไม่มีแค่นี้
ต้องใช้ไม่รู้เลย
ออ ออเดอร์โซ
เออไอ้ที่ดูเก่งดูเก่งไอ้ที่เป็นจุดเล่นที่ดี
โดดหนึ่ง โดดตัวเกตไม่เกินแวนโดดนี่
เอาเฮ้ย กลัวมาจั่วอะไรนี่ฮะ
หัวห้าพัน
หยอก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 
แล้วก็เทคตัวบวกห้าพันแวนแมกโนเลีย
ก็อยู่ดีก็ร้อน
ยุงโหดจัง
น้องคนนี้คือยุงนะจ๊ะวาเลนไทน์นะครับผมคือยุง
เออคุณหน้าแดงนะ
แล้วใครเป็นยุง
ผมที่ใช้
ไป
แล้วถ้ามันยุงมันเป็นมังกรเนี่ยมัน
บอกเลย
โอคอม
มีดราก้อนอยู่ในชื่อนะ
จริงเหรอ
ใช่
มาแล้วมาแล้ว
การเดือดเผาดราก้อน
ขอที่ไหนครับจะได้มีที่ไหน
ไม่รู้จำไม่ได้ไม่รู้ใช่ไหม
ใครๆก็เป็นดราก้อน
สาม
ได้
ทั้งนั้นแหละ
ตั้งแต่ที่เลย
บอด
โล่งเลยพี่ผมหนัก
บอด แวนบาร์หนึ่งครับชี้หนึ่งตัวบวกห้าพันตีจากหลังได้ตี
โอ้ยใกล้ๆสี
โอ้เช็คทิกเกอร์ทีเดียวก็จบแล้วนี่หว่าเช็คโอเวอร์ด้วย
ชี้ตัวนี้
คือพี่เมื่อกี้มีผู้หญิงสองคนซ้ายขวาพี่ก็เคยมาแล้ว
สิบห้าบาร์หนึ่ง
โอ้ย
ชี้ยุงเพิ่มพลัง
นี่เขาได้เก็บหมดนะ
พลังเท่าไหร่
ไอตัวนี้สิบสี่สิบเก้า
หมายถึงว่าผู้หญิงแบบช่วยยกของ
ขี้พลัง
โอ้ย
เห็นเป็นด้วยสิ่ง
ว่านี่เรื่องจริง
เห็นเป็นด้วยสิ่งนี้แต่ก็ใช่ย่อย
ไม่เข้าไม่เออเข้ายี่แปด
ว่านี่เรื่องจริง
แน่นอน
เข้าเหรอเข้าใช่ไหม
ผ่าน
เอ่อ
นะ
ดูมือก่อน
ลองท้องเป็นกูไม่เป็นไรที่เลย
สลิดตีคอยได้ปะ
เฮ้ยมาแล้วนะ
เดี๋ยวรอยอย่าลงไปโทษ
ใจสีขาว
โอ้ของพี่ดีกว่าเนี่ย ไปได้กันไหนบ้าง
ไปเดี๋ยว
อ่าไม่มี
ตอนแรกมันมี
สอง
เช็คหน่อยเนี่ย
สี่สอง
จั่ว
เกินปะเนี่ย
บ้าสองโซหนึ่ง
ถึงจะสี่สิบก็ได้ต่อสองใบ
เทค
คี
โดดหนึ่งตัว ลงเกียร์สามจั่วสองหนึ่งสอง
โอ้
แบทเทิล
สิบห้า ลบหกสิบสอง
อืม
สี่เจ็ด
ฮะ
สิบห้าแวน
เจ็ดสี่เจ็ด
อะไร ทำไมวะ
แวน
เข้าเลย
คิแวน
โอ้ย
พลังข้างนี้ครับ เกียร์สาม
โอ้โหนี่หว่า
แมกโน โอเวอร์จั่ว
โอ
ทิ้งมือหนึ่งครับ
้
ลุก
อย่างเราก็ไม่เจอแล้ว
เทค โซบัสสองจวนหนึ่ง
อ่า
แถวหน้า
นี่แปลว่ามัน
ผ่านเทิร์น
แต่ก็แต่ก็ตีไม่เข้าแล้ว
ไม่ตีนะเผื่อเขาเคลิ้ม
เข้า
โอ้ยเผื่อเคลิ้ม
เผื่อเขาเคลิ้ม
อ๋อตีพี่ชิน
เฮ้ย
เผื่อเคลิ้ม
เผื่อเคลิ้ม
สกิลครับแมกโนเกตสีลงมาคอจากโซนหนึ่ง
ก็จริงเผื่อเคลิ้ม
เออบีจีไว้
คอยก
ไม่มีมีอยู่จริง
นี่ก้อยนี่หัว
แม่งเคลิ้มบ่อยๆนะ
โอเคขอไป
สกิลครับบัส
ลืมไปว่าเช็คได้แล้ว
ไป โอเรโนทะ
โซ
ผมว่าขาดจมูกแล้ว
ลงจากบนมือครับโดดหนึ่งตัวเกตสองหรือต่ำกว่าตัวนั้นจะบอกห้าพันด้วย
โอเคครับ
โดดตัวนี้
สแปมบอร์ดดีนะ
เยอะมากครับ
ล้วน
เรียทุกตัวบวกห้าพัน
ชาสเวย์
ห้าพัน
สเปเชียลซัมมอน
เริ่มเลย สิบสามแวนการ์ดสามได้
มา โอเค
สองใบเท่านั้นครับ
โอ้ย
คี
โอ้ย
ให้ใคร
ออแวน
ยา
โอ
คีออแวน้
เผา
ย
บอร์ด
ทำได้ดีพี่ชินชี้พลัง
โมได
โบแค่โบ
พลังเอาจับมือเลยดีแล้ววะ
โอ้ย ทำไมไม่กาดเยอะกว่านั้นหน่อย
ทำไมไม่พีจีดีกว่า
ไม่ไม่พอไม่พอ
อ๋อไม่พอเลีย
ไม่พอผมเกรดสามบนมือเยอะผมมี trigger อีกแค่สามใบ
คนละตัวกับลอสโซ
บ้าไหมคลิปสี่นาที